เขา
โอ้โหดูกติไปแล้วอุ้มแอนแอนแอน
ไอ้เหี้ย
ตาย
อีกแล้ว ปิวอีกเพจกินปีกอีก
เหี่ยงเหี่ยง
ไอ้เฮ็ดอีหยังวะ What the fuck ไผ่ซักว่า <laughs> เบื่อเบิ่งหลานมาแล้วมาเบิ่งหลานศัตรูวะ <laughs> หลานมา ศัตรูกับไอ้โทแมนยูคือออนแท้อย่าไปล้อเขาโอ้ยเขาฟอร์มบ่ดีไปล้อเขา
แป๊บนึงนะมันยังบ่ได้นะ บ่ได้มันยังบ่ได้มันยังบ่ได้มันยังบ่ได้มันกดแล้วไปแล้วเออมันไปนั้นแล้วกดแล้วโทนี่ล็อกแดง
ไปล้อเขาเขาฟอร์มบ่ดีป่ะล้อมานี่ละ
รอมันนี่ละ รอมันนี่ละ
ไม่เดี๋ยวอู้บ่ตายละมันวิ่งออก
ตายได้จังเดียววะ
บับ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 ฟ้า
บ้ามันบ้ามันมันกดแล้วมันหายอะไรเอาน้องซีนี่ใช่ปะ
เมฆเมฆกินบับฟ้าที่ตายแล้วบับฟ้าไปเลยไปเลยย่างไปเลยไงตายฮะ
เมฆเมฆเอาตายแล้วเมฆเอาตายแล้ว
เดี๋ยวฟ้าก็ตายวะไม่คิดว่าตาย
ตายแล้ว ตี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 
ต้องไหม
พี่ดูมันพี่ดูมันพี่ดูค่อยมันมันหิวมันหิวค่อยมันหิวค่อยกดปอสะท้อนพร้อม
มึงกดทำไมวะ
อ้าวบีเราสองมาอ้าวอ้าวจากเมียงกูไม่ยัง
กดทำไมวะเดี๋ยวฟัก
ถอยมาถอยมา
เดี๋ยวฟ้าเอามีกดได้
ตีรถตีรถ
เอ็นสอง
เอามอดกูมอดกูเป็นเหยื่อเป็นเหยื่ออารมณ์
มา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 
มอดเป็นเหยื่ออารมณ์อ๋อจังหวะนี้มอดเป็นเหยื่ออารมณ์ต้องไปบ่ได้เด้อ
มาเลยมาเลยมาเลย ให้จะให้ เล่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 เออมันชีดิดค่อยเออกูเป็นแมว
ดี จังหวะนี้ต้องไปแล้วพระเอกขี่ม้าขาว
เมฆเมฆเก็บมันปั๊บ เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
พระเอกขี่ม้าขาว
โอ้โหดูกติไปแล้วอุ้ม แอนแอนแอนตุ้มตาย
ไอ้เหี้ย โอ้โหมันขี่รถมาสู่ เหี้ยเหรอ
มันขี่รถจักรสูไอ้เหี้ยมาเฮ้ยมันบ่ได้ขี่ม้ามันขี่รถอันนี้นะ
อืม เหี้ย ตายเลยเมฆเนี่ยคนนี้
ไอ้เหี้ย ลีโอขี่ขี่รถว่ะแม่งบุขี่มาแล้ว
เวเซินเจิ้นตายดิไอ้ซาดเวเซินเจิ้น
มามัน
กูผิดอะไรเนี่ย
เนี่ยมันยังบ่กำ
มันมันมาเฮ็ดกันอย่างอยู่เลนนี่มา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 เจ้าให้ที่เขาให้มา
เรียบร้อยแตก
เอาไหม
กระทืบเบิร์ดเหี้ยไอเลิศเลย
เอาเอาลาหน้ามันมันลง เอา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 สุเฮ็ดกันอย่างอยู่ในเลนนี่
อ่านั่นนอนขี่รถเฮียโคตรเท่เบิ่งมันขี่รถแบกดาบอย่างเงี้ย ในชีวิตจริงกูว่ามันน่าจะถูกจับอะไรแบบนี้
เอา เอาให้มันเข้าเลขจะดูตัวนี้มันคือบ่เข้าเลขเลยโอ้
เข้าเลขกลับมา
ไอ้เหี้ยขี่รถบ่ใส่เลขไอ้เหี้ย
เฮ้ยปักอันนั้นมันคือบ่ไปเรียนมันวะ
แจ็คโอ้โหนะมันเนี่ย เอามันเท่านี้ เอามันโว้
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วลากไปได้ไปได้ เบิ่งอะขี่ห้าตัวอยู่เบิ่งจักตัวกันนะเจ้าไอ้เหี้ยห้าตัวไอ้สัตว์โคตรลาย
ถอยมาถอยมา ไปแล้ว นะ
มันยังไม่ได้กลับเลย
มันยกแล้วมันยกแล้วกดรีโหลดรีโหลดมันยกแล้วมันยกไปแล้ว
ยกแล้ววะ
รีโหลดรีโหลดมีอย่าง
อันนี้แล้วอันนั้นแล้วพลาสติกแล้ว
อ้าวได้เต่า
ไอ้เหี้ยว่า
นี่อย่างเขาได้เต่า
น้อง คนที่ตาย
ไว้
โอ้ได้บ่ได้บ่ได้แป๊บนึง เลือดบ่มีแล้ว
โอ้ยมึงดึกเข้าเข้ายัง มอด ตีตีตี
เมฆ ไปไปละ โอ้ยเน็ตกูปิ่งเถอะวะโคตรแมนเลย
อืมนี่ ตาย ตัวนี้มามาโอ้โห มาหายรถมาหน้าเออ
โอ้ตายเนี่ย
เอาอีกบาทนึงสวย
ไป โอ้อันนั้นอยู่นะ
ตีปั๊มเลยดู
อันนั้นอยู่ทางนั้น
เอาปกติปั๊มยังขี่รถเล่น
ก็เห็นก็เห็นนะก็เห็นเซเบอร์
เบอร์อยู่เจ้าน่ะ
เบื่อ กูเบื่อมันแอกนี่นะสูแม่งขี่รถ
รักแล้วก็ไป
Thank you เซเบอร์
เนี่ย
ไอสัตว์ตอนตอนตอนยังบุขี่รถทันทีตอนยังบุขี่รถนี่เท่อาจารย์แต่ตอนขี่รถนี่กูรู้สึกมันบ่เท่ไป
ตายเลยมันถึงอีหยัง มันถึงอีหยังวะ
บ่เท่ยังไงวะล่ะ
มันก็ตายมันถึงอีหยัง
ก็ดาเมจโลอีตัว
แม่นวะค่อยกูว่านะเห็นเมฆลงมาตาย ประวานป้ามาลาดได้อีกเด้อนี่นะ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  เนี่ยกูว่าแล้วอยู่นี่ห้องมามาดู เออกระโตอีกมึงกลัวแล้วมึงมาดิวะ
โอ้ยมันคือเป็นต้นหน้าหน้าเมฆ
บอกกระโตอยู่หลังบอกกระโตอยู่หลังสู เมฆเอาหลังก็ได้ มัน
มาดิสัตว์
มัน
มาดิโอ้โหนี่นี่วัยรุ่นขี่ม้าแดงนี่ดีดแล้ววัยรุ่นขี่ม้าแดงดีดแล้วม้าแดงดีดแล้วตอนนี้
นี่เหยียบหลังก็ได้นะ
ม้าแดงดีดแล้ว ม้าแดงดีดแล้วม้าแดงดีดแล้วตอนนี้แดงแล้วเริ่มแดงแล้วลงแดงแล้วเอาแป๊บนึงมึงอยู่ใส่วะไม่เห็นไหมโอ้โหลองหมุนไปแจคุณ
แม่ก็แดงแดง โอ้ยอ้าว
ฝากอันนั้นตายครับ
ตาย
รถตอกตอกคืออยู่
ซีเบียซีเบีย
เอ้ยก็น่าสนใจได้ลีโอครับรถตอกตอก กีซอปเปอร์มั้งจริงกีเท่นะเป็นกูลไรเดอร์เลยกีซอปเปอร์นะ
เออ นะ เออมึงตาย
จัดเอ้ยแม่นี่จอจงแต่กูเถอะวะแม่ง ก็เจ้าก็บอกอยู่ว่าดูกติ ซี วี อาร์ แดงมาแต่ใส่ เออเบิดประมาณจากจากพันค่อยได้ตัวหนึ่งเลยว่าเห็นเขาเจ้าซุ่มถ้าแบบซุ่มแบบประหยัดประมาณสามพันปลายเห็นเขาเจ้าบอกนะสามพันสามพันปลายๆละเขาเจ้าซุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตี
แต่มันแบบนั้นเลยอันนี้อ่ะสกินนี่มันบ่มันเรนดอมมันบ่ มันบ่ได้การันตีว่าเขาเปิดซุ่มแล้วมันจะได้เลย เห็นก็บอกว่าแรนดอม บ่เขาอ๋อบ่สามารถเลือกได้ว่าเออเขาสิเอาเออเขาสิเอาไอริเทลเขาสิเอาเบเนมันซุ่มให้เลยได้เป็นบิงโก้ ซุ่มให้เลย
โอ้โหตายแล้ววันนี้คันพวกดวงบดีนั่นชิได้เบิร์ดสามได้สาม
เออยังสิได้เสียถ้าบ่ได้ตัวตามที่หวังก็คือได้ซุ่มอีก เฮียอ๋อ
เอาถึงเล่นๆยิงเอา
หมอนะนะ นะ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 
เอาเอาเงี้ยเงี้ยอยู่นี่แหละเอา เอาเงี้ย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 กูเงี้ยเงี้ยแล้ว
อ๋อตอนมามีรถอีกแล้วนี่นี่อ๋อนะอ๋อยกล้อไปกับน้องพี่ นี่
ไปน้ำไปน้
ติดเบอร์เต ตีตาย มากูดิเฮียมากูใส่ ตีตายเออ
เอา
ตลบเลย พี่มันแกล้ง
มามาเล่นรอดเล่นรอดมันจะนั่นแล้วเอามอนแล้วตัวนี้ตัวนี้เล่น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 
เดี๋ยวให้ตีแดงให้มันแล้วกันไหม
มามามาเล่นเล่น มามา
ำอ่ะเดี๋ยวค่อยดักขาด
เล่นเล่นไปให้ไรมอดพุ่นปกหลายโตพุ่น สี่ห้าโตโทนี่มาดูมาโรดมาโรดมาโรด
เฮียมอสเฮียมอสเฮียมอสมอสเออ
ไว้เด้ไว้เด้ไว้เด้
ไอสัตว์เน็ตกับบังแดงเฮีย
ไปก็ต้องเป็นดาเมจนี่แหละเออดาเมจไหนครับ
ยกแล้ว จึ๊บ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 
เอาเดลี่กับยิงฟัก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 หลังนี่นะ
เฮ้ยขวาขวามีคนขวามีคน
เออมึงงัดแล้ว ลี่นะเห็นบอลนะเออเสร็จแล้วมี่มันล่วงเดลี่ไปเลย
มา
ดีโพด
ทีนี่
เอามันทำไมไฟไฟใส่
นานาโอ้แม่งไงเนาะอ่ายางแยงกบอ่ะนี่ไปใส่แยงกบ ไปใส่แยงกบ
อ้าวเขาโตไปใส่
เอาคาตูมอยู่ใส่เดียว
เขาโตกวนเล่นอ้อมกันอยู่
เฮียหายคาตูหายเฮียผีเสื้อไม่ใช่ละ
ไม่ไม่ใช่วะ
我が誓いは広大な道路へとつながる。
ลำคาญนะเล่นลี่นะยิง
กูสั่งแม่งคาตูไอ้เฮียกูเปิดกูเปิดเส้นทางรถมึงโดดทับเส้นทางกูไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ตกรถตายคาที่ รถบนน้ำมันจานจอดคาที
โอ้ปวดเถอะ
งั้นแล้ว
งัด
อ๋อ
แล้วงัดแล้ว
หนอยกล้อมาได้นะบางอย่างคันบังคับได้ยกล้อได้คือจะดี
ไว้มาแตกเนาะเออแตกเลยมึงน่าถือกันนะเออนั่นนะนั่นนะจีค่อย ไปไป งาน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 
อยากย้อมผมเด้งอกเต็มหัวแล้วแม่งเอ้ามีที่อาจารย์อายุยังบ่แล้วมีแล้วมั้
งานงาน
มันเป็นน้ำกรรมพันธุ์ที่มันเวิร์ดว่างอกจ๋ามันเป็นผมขาวทีที่บางเทื่ออาจารย์แบบมีอ่านี่เกาะลูกแบบ
งานงาน งานงาน
บางทีจานแบบอาจจะแบบมีเสื้อสายเกาหลีได้จานผมอ่านแล้วออกข่าวอาจจะเป็นแบบไฮไลท์ที่ได้จานที่ อาจจะเป็นแบบนั้นนะ มันไม่เท่าสามพันเพชรก็สามพันเพชรจานตัวมาสองหอบตุ้มตามเขาเบิร์ดประมาณสามพันเพชรละสามพันไปไป นี่ก็เจ้าบอกฮะไปเบิ้งเอาเบิ้งตามที่เขาเจ้าบอกเอามันมีเพจเขาเจ้าเห็นให้อยู่
โอ้ยอัน ลิ้นแล้วถ้าค่อยปวดหัวเว้ย